หลังจากที่ผมเล่นไป ห้า วันเกือบ หก วัน และมันก็ได้สักที ระเบิดที่พวกท่านหลายๆ คนขอมา ผมว่าอันหานี้แหละยากสุดละ ไม่ใช่อะไรหรอก กูปาไม่โดนไอ้สัสหาก็ยาก ถ้าได้ตาละ ห้าสิบ ลูกจะไม่บ่นเลย แต่จะรวบรวมช็อตที่โดนมาให้ชมแล้วกัน ถ้าใครรู้สูตรฟาร์มระเบิดก็บอกกันด้วยล่ะ เผื่อจะได้มีระเบิดอีกคลิป เอาละพูดมากพอละไปดูกันเลย หลังจากที่ผมวิ่งมาตั้งนานฟ้าก็ได้ประทานมันมาให้ ไม่ใช่ระเบิดนะ คนไอ้สัสจากนั้นเขาก็ได้เปิดผมอย่างไวจนเกือบตายกันเลยทีเดียว และเขาก็เข้ามาชาร์จ แต่พลาดไปนิดนึงซึ่งผมมี ไอ คิว สองร้อยเจ็ดสิบห้า ก็ได้วางระเบิดไว้หลัง ice wall แล้วก็วิ่งรอๆรอดูผลงาน แต่เขาไม่ได้โง่หรอกผมฉลาดเกินไปแค่นั้นแหละไอ้สัสจากนั้นผมก็ได้มาพบกับนักรบที่ประชันหน้ากันอย่างดุเดือด ก็เข้าไปเสือกสิครับรออะไรล่ะ ผมก็ได้ดึกระเบิดไปหนึ่งลูก แต่ damage แทบไม่เข้า เลยปาแม่งหมดเลยจนพวกเขาต้องหมดตี และผมก็ได้มาสอง kill บอกแล้ว กูปาไม่ค่อยโดนไอ้สัส ฮะ มึงยังไม่ตายอีกเหรอไอ้เหี้ย จากนั้นไม่ถึงนาทีชีพจรผมก็หยุดคูไม่ได้ไม่ได้ เราจะจบที่ตรงนี้ไม่ได้ กดอีก ลุย และคราวนี้เราสวมชุดน้องหมีเพื่อเพิ่มความเนียน ทุกคนว่าเนียนไหมครับ เนียนนะ เนียนแหละ หลังจากที่วิ่งมาตั้งนาน จังหวะที่เรารอคอยก็มาถึง เอาไปก่อนหนึ่งลูก ไม่โดนไอสัตว์ ไม่ได้การ เราต้องคำนวณดีๆ จากนั้นผมก็ปาไปอีกสองลูก และโดนเต็มๆ จนเขาต้องกระเด็นกระดอนกันเลยทีเดียว มือที่สามมันไม่สวยงามหรอกครับ แต่มันสวยสุดๆเลย และตอนนี้ผมก็ได้มาสี่ kill บวกกับตามเมื่อกี้สามเป็นเจ็ดแล้วนะ รวมกันได้ไหมได้แหละ ผมตอบเอง แล้วจะถามทำเหี้ย และผมที่มาเห็นคนกำลังยืนนิ่ง ยิ้มเลยสิครับ แต่มันขยับไอ้สัตว์วิ่งสิครับอยู่ทำไมล่ะ แล้วมันตามมาด้วย แล้วมึงจะตามมาทำไมวะไอ้เหี้ย ช่วยกู ช่วยกู และมือดีผมไม่อยู่ และผมก็ตาย ถ้ากูใช้ปืนได้นะมึง จากนั้นมือดีผมก็โดนลุมสกรรมและหน้าขมำลงไป อีกไม่นานผมคงจะตามไปด้วย ผมที่ช่วยไม่ได้ก็ใช้ระเบิดที่เหลือหนึ่งลูกปาเข้าไป แล้วก็ได้เพิ่มมาอีกหนึ่ง kill และผมก็ตาย เพราะไอ้กล้ามถวยหัวคองแม่งคุยไม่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 เราไม่หยุดกดต่ออีกเกมไป หลังจากที่ผมไปฟาร์มระเบิดมาได้มาห้าลูก ก็ถูกเปิดซะงั้น และมันต้องโดน ผมเลยโยนเช็คไปก่อนหนึ่งลูก ถูกแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบ และเพื่อนเขาก็ได้มาชุบพอดี และนี่ก็เป็นเส้นทางสู่ความตายของพวกเขา เอาไปอีกสอง แล้วก็เป็นอันว่าพวกเขาหน้าจูบพื้นไปทั้งคู่ ให้กูได้พังงาดบ้างไอ้สัตว์ และไม่ทันไรผมก็เกือบไปคู่ แต่กูยังไม่ตาย หลังจากที่ลุกขึ้นมาได้ ผมก็ได้ติดปีกบินหนีมือดีแบบที่ว่าเดอะแฟตยังเรียกพี่กันเลยทีเดียว แล้วก็ได้มาพบไอ้หมอนี่ที่ทำทีจะแคมป์เพื่อเก็บแต้ม แบบนี้ก็ถึงเวลาจะเกิดของระเบิดแล้วสินะ ผมเลยเปิดไปก่อนหนึ่งลูก ซึ่งลูกที่สองเราจะพลาดไม่ได้ แล้วก็ได้ปาเข้าไป เพราะกูลนไอ้สัตว์ แล้วก็สามารถเก็บ kill เขามาได้ จากนั้นผมก็ได้ปาระเบิดจนตาย มันไม่ตายนะกูตายไอ้เหี้ยและในตอนสุดท้ายมือดีผมก็โดนสอยจากช่องแคบหน้าแนบพื้นลงไป และเราก็อดได้ Booyah แต่ว่าช่างมันเถอะ เพราะแม่งทำยากชิบหายไอ้สัตว์แล้วใครมันขอวะ ผมไม่ได้จะว่านะ แต่ผมทำให้ดูเลยนะครับ ไปกดติดตามใน YouTube ให้ด้วยล่ะไอ้สัตว์และนี่ก็ใกล้สิ้นเดือนละ คนดูมีคู่เขาดาวยังครับ ถ้ามีก็ยินดีด้วย แต่ถ้าไม่ก็ทำใจซะนะครับ เขาคงไปเอา โอ๊ะเขาคงไปเขากับคนอื่นแล้วแหละ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม